ครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ ผู้ติดตามยูทูบของผมทุกคนนะครับ มื้อนี้หลังจากทำธุระแล้วนะครับ จริงก็อยากมาแต่เช้าอยู่ แต่ก็ติดภารกิจหลายๆ อย่างนะครับ ไปรับรถอยู่ศูนย์นะครับ เอารถไปเข้าศูนย์นะครับ ไปรับไปซ่อมนะครับ นี่แหละครับบรรยากาศป่านะครับ เอารถไปซ่อมทางศูนย์มันก็โทรมา ผมก็ต้องเอาเงินไปจ่ายนะครับ ก็เลยเอารถออกมานะครับ ศูนย์อีซูซุนะครับ ศูนย์อีซูซุวารินชำราบนะครับ อุบล ผมก็ไปจ่ายมาแล้ว ผมก็เลยใจจดใจจ่อแต่นำป่าเห็ดนะครับ เพราะว่าก็อยากถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ว่าเห็ด ช่วงนี้มันก็มีเห็ดเดียวนะครับ ก็คือเห็ดไข่นะครับ ทางอื่นเพิ่นก็เห็นเพิ่นเก็บเห็ดเผาะแล้วนะครับ เห็ดเผาะเห็ดรังแหล่ แต่ส่วนทางอุบลเฮาก็ยังบ่ทันออกนะครับ ก็มีแต่เห็ดไข่นะครับ ดินก็แห้งแล้งนะครับ ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ นี่ผมก็พ้อไว้ก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเห็ดมันเกิดจั่งใดนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ดอกงามอีหลีเลยนี่ครับ นี่ ดอกนี่ครับ นี่ งามอีหลีนะครับ นี่ เพราะว่ามันแห้งแล้งนะครับ มาโอ้นี่บ่เคยพลาดจักเทื่อนะครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ จูมหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ จูมหนึ่งนะครับ มาโกนี่บ่เคยพลาดจักเทื่อนะครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้อพี่น้องที่ผมถ่ายลงยูทูบนั่นแหละ แต่นี่ดอกนี่ถ้าบ่เอาก็บ่ได้นะครับ มันต้องเอานะครับ เพราะว่าถ้าบ่เอาเพิ่นก็บ่แม่นว่ามีแต่ผมเนาะมาหาเนาะ มันก็มีหลายคนนะครับ นี่นะครับ นี่ ผมก็สิเก็บให้พี่น้องเบิ่งใส่มีดนะครับ เพราะว่า นี่นะครับ นี่ครับ นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ครับ นี่ครับ โอ้ย สวยงามทีเดียวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง แต่ดอกใหญ่ๆ นะครับ นะครับ อยากจะถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งยูทูบนะครับ ของผมนะครับ ผมก็แค่มือสมัครเล่นนะครับ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับ ตัดต่อก็บ่เป็น เอารูปเต็มๆ เลยนะครับ หัวก็เข้ามาเองเลยพี่น้อง มื้อนี้มันบ่ทันได้นะครับ นี่ครับเห็ด <laughs> หัวก็เข้ามาอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้สี่ดอก นะครับ ก็จะไปโพนใหม่นะครับ มื้อนี้มาผู้เดียวเด้ เฒ่าอยู่บ้านมันก็อยากมานำอยู่ บ่มีคนเฝ้าบ้านให้ พวกซุมลูกซุมหลานเขาก็ไปตลาดนะครับ ไปเที่ยวนะครับ ไปซื้อของ เฒ่าก็ว่าโทรมาบอกแหน่เด้อ เพิ่นว่า ถ้ามีเห็ด ผมก็จักสิโทรบ่โทรดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่มีนะครับ มามันก็เมื่อยซื่อๆ นะครับ นี่แหละครับ โพนเห็ดนั่น โพนเห็ดนี่ มันต้องเคลียร์เด้พี่น้อง ถ้าฝนตกนำๆ ฝนตกเรื่อยๆ นะพี่น้อง ใบไม้มันก็สิบ่มี ใบไม้ก็สิบ่มี เพราะว่าปลวกเจาะ มันก็สิเป็นโพนโล่งเตียน เวลาเฮามาหาเที่ยวต่อไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไต่มาส่องเอายามกลางคืนเด้ ตั้งเฮ็ดโจโกะเจเกะอยู่นะครับ โอ้ย เป็นตาออนซอนหลาย เดี๋ยวสิ ถ้ามีเวลาก็จะถ่ายให้เบิ่งนะครับ ช่วงมาส่องเห็ดนะครับ ผมก็ขอยุติคลิปของผมไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นะครับ ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูเพื่อผ่อนคลายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับ ระลอกใหม่นะครับ ก็อยากให้ระวังกันทุกคนนะครับ ไปไสมาไสก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ รักษาระยะความห่างนะครับ บ่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านนะครับ ก็ฝากไว้ทุกคนนะครับ บ่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านนะครับ โควิดจักมันมานำไผเฮาบ่ฮู้เลยพี่น้องเอ้ย อันตรายอีหลีนะครับ โรคโควิดมันก็เป็นโรคของการเมืองนะครับ เป็นการเมือง การเมืองของการเมืองโลกนะครับ ก็มีคนปล่อยไวรัสออกมานะครับ ก็พากันมาหาวัคซีนนะครับ เพื่อสร้างผลประโยชน์นะครับ มันก็แค่นี้เองนะครับ สำหรับโควิดผมก็บ่ฮู้หยังดอก ก็ฟังมาจากเพิ่นนะครับ ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สวยงามทีเดียว ขอบคุณครับ